สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้จินสิพามากินสุกี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจินตักกันนะมีสุกี้จ้ามีหมูสไลด์มีกุ้งมีลูกชิ้นนะจ๊ะเนาะนี่เนาะ แต่ว่าวุ้นเส้นจินลวกแล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราจะตัก สุกี้กันเลยค่ะมีหมูสไลด์ด้วยนี่ นี่ หมูสไลด์ มีลูกชิ้น มีกุ้งด้วยจ้านี่ เนาะ โอ้โห ตักพูนๆเลยจ้านี่ ไปกินกันเลยค่ะที่นี่เนาะ นี่ สุกี้สุกี้มีหมูสไลด์ด้วยเดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ มากินกันเลยค่ะนี่เนาะ แล้วจินใส่น้ำจิ้มสุกี้กัน น้ำจิ้มสุกี้ จินสิใส่น้ำจิ้มไปเลยเด้อค่ะ แต่ว่าก่อนกินจินจะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้จินแน่น้อยยังไงก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ นี่สุกี้เดี๋ยวจิน คนแป๊บหนึ่งจ้ะ หลังกินอยู่ครัวเก่าละจ้ะเดี๋ยวมันจะแบบ เสียงดังนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจินขอเวลาคนแป๊บนึง มาจ้ะมากินกันเลยค่ะเห็นบ่เนี่ย เห็นอยู่หรอกเนาะ วุ้นเส้นมีหมูสไลด์น้ำพี่น้องนี่หมูสไลด์นะจ๊ะเนาะ ผัก มีกุ้ง กินใส่วุ้นเส้นด้วยหมูสไลด์อ่ะพี่น้อง กินกินแบบนี้แหละมันถึงอ้วน อืมวุ้นเส้นแบบ สุกี้สุกี้หมูสไลด์กุ้งด้วย อืม หมูสไลด์ด้วย แซ่บเด้พี่น้องเนี่ย ห่อนอยู่เด้ อืม ผักแล้วก็มีวุ้นเส้น หมูสไลด์ หมูสไลด์ อืม ทั้งมือทั้งสอนเลยพี่น้อง หมูสไลด์ หมูสไลด์วุ้นเส้นอืม อืม เราต้องจิ้มหมูสไลด์ด้วยนี่ ผักกัดขาวนี่พี่น้อง วุ้นเส้น หมูสไลด์ อือหือ <laughs> ผักบุ้ง โอ้ย หมูสไลด์อร่อยมาก อือหือ คำนี้โอะโอะเลย ผักกาดขาวค่ะเนี่ย ข้างหน่อยข้างยางมากับพี่น้อง <laughs> มันร้อนนิดนึง อื้อหือ อิ่มเลยจ้ะ ช่างไปเลยเลย <laughs> ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินสุกี้นะจ๊ะเนาะเหลือนิดนึงกินอิ่มละยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้จินหน่อยเนาะ ไปแล้วก้าไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ผิดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างปรับปรุงแก้ไขยังไงก็คอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเดี๋ยวจินจะไปอ่านนะจ๊ะเนาะทุกคอมเมนต์เลยจังใดก็ขอบคุณทุกๆคนที่เขามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจจินนะจ๊ะเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ